ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปรับจ้าง หยอดยาฆ่าหญ้าครับ หาเงินส่งค่ารถ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วครับ ก็ที่รถเราโดน ตะปูหรือน็อต เสียบเข้าไปแล้วเราได้ทำการแทงหนอนเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เรามาติดตามผลงานครับ แล้วรถมาเทสพอดี ยังหนึบอยู่ครับ ยังไม่มีการรั่วซึม ก็บดมาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวก็ใช้งาน ต่อไป นี้เราจะไปไกลหน่อย เราจะไปรับจ้างหยอดหญ้า เราเตรียมยาฆ่าหญ้ามาเรียบร้อยแล้ว มาเราไปกันเลย ก็ไม่ได้ออกนานเนาะฝนตก ฝนมันตก วันนี้มีโอกาสได้ออกรถ เฮ้ยออก วันนี้ก็ เลิกงามยามดีฝนไม่ตกแดดเปรี้ยง เราไปรับจ้างหยอดยาฆ่าหญ้าครับหาเงินส่งค่างวดรถ มีคนจ้างมา เขาจ้างมาแล้วก็ไปครับ เราว่างครับเราว่างวันนี้ โอ้ สวยงามเหลือเกิน ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม คลิปวิดีโอของ ช่องผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใกล้จะครบ 1,000 คนแล้ว ก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปแทงหนอนนะ สดๆย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ เพิ่งแทงไป อุปกรณ์เลยผมซื้อมาเตรียมไว้ตั้งแต่ออกรถแล้วครับไอตัวแทงหนอนกับไอ ปั๊มลมไฟฟ้าเนาะ เผื่อวิ่งไกลอย่างเงี้ยเราฉุกเฉินมาเราไม่หาเอาเราหาไอ้ ร้านปะลมยางไม่ได้เราก็ต้อง แก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวเองไปก่อนครับ ติดรถไว้ก็ดีที่สุดครับ เราเพิ่งเคยแทงครั้งแรกด้วยดิ แต่ก็อยู่อยู่นะเอาอยู่เดี๋ยวต้องขับไปสักพักก่อน จะมีอาการรั่วซึมไหม นี่เรามาถึง ถิ่นชลบุรีครับผม รับจ้างต่อหยอดหญ้าสักไกลเลย อ๋อ รถพัง เขาไปทริป เครื่องบินกันมาหรือเปล่าวันนี้ โอ้ ผลอะไรมามันจะร่วงไหมพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> เมกะโฮม บ่อวินครับบ่อวิน ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานฝนตกไป เย้ ยังไงเนี่ย แยกปากร่วมครับ โอ้รถเยอะจริงๆ เฮ้ยวัยรุ่นหมู่10ทำไมต้องหมู่10วะ ไอ้วัยรุ่น Q6 นี่อะไรวะ <laughs> วัยรุ่น Q6 หรือวัยรุ่น 6Q อะไรเนี่ย ก็ฝากขอบคุณนะครับ ที่กดติดตามรับชม ใครยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวครบพันเมื่อไหร่เดี๋ยวแจกแน่นอน ขอให้มันถึงนะ เดี๋ยวสุ่มแจกก็สุ่มแจก แจกหมดก็คงไม่ไหวเนาะ <laughs> แจกหมดนี่ต้องรอก่อนครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มทำช่อง เดี๋ยวคนติดตามเยอะๆเมื่อไหร่เดี๋ยวแจกหนักๆไปเลย เดี๋ยวเอา1,000 คนก่อน ของรางวัลก็ น่าจะเกี่ยวกับ รถนี่แหละครับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ผมไปสอบถามราคามาแล้ว น่าจะ1,000 กว่าบาทแล้วนะ รางวัลละนะ พันเท่าไหร่ 1,300มั้ง ชุดนึงอ่ะ แต่ไม่รู้แจกอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เอาไปเลยคนละชุด มัน ขับแล้วมัน <laughs> ใครไม่เชื่อว่าขับมันนะ ไปลองออกมาขับ <laughs> ไปลองออกดูครับแล้วขับ เราจะรู้ว่ามันจะมัน อ้าว แดดออกฝนตก อะไรของมันวะเนี่ย ตกมาแม่ ตกกระปิดกระปอยอย่าไปตก แน่จริงสาดมาเลย อ้าวลงมาจริงเลย <laughs> แดดเปรี้ยงเลยฝนตก แถวนี้นะฝนตกนะน้ำท่วมเลยนะ โดนกล้องเราหรือเปล่าเนี่ย มัวเปล่าเนี่ยเช็ดก่อน โอ้ย นี่เห็นไหมฝนตกอะ ทรายออกมาเต็มถนนเลย แล้วยิ่งขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องระวังนะ ไม่ถูกกับทราย พอดีมีน้องเขาขอมาพี่ผม เมื่อไหร่ผมจะเห็นสาวสักทีผมอยากดูสาวอ่ะพี่ขับไปดูสาวให้หน่อย สาวไหนวะ <laughs> เอาเป็นเด็กอนุบาลเนี่ยเดี๋ยวเป็นดักรออยู่หน้าโรงงาน ขอไปเรื่อย หรือเป็นสาวคาราโอเกะวะ <laughs> ชอบแบบนั้นเหรอ แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้ด้วยดิ อยู่ตรงไหนเนาะ สาว คาราโอเกะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขับไปดูให้ ไอ้หนุ่ม เองจะไปตกปลาเหรอ พี่ว่าเองไปซื้อตลาดดีกว่ามั้ง ในคลิป TikTok มีเยอะแยะตกปลาไม่ได้แล้วไปซื้อเอาอยู่ตลาด จะได้รู้ไงว่าไปตกปลามา ถือให้ดีได้หนุ่ม โอ้รถเยอะจริงๆครับเส้นนี้ ไอ้ตะปูเนี่ยไม่รู้ว่าโดนเหยียบโดนตอนไหน ถ้าไม่ล้างรถ ก็ไม่รู้นะ มันก็ยังไม่รั่วด้วยดิ โอ้ยสาย โอ้ยวัยรุ่นหมู่7ไม่มีนี่หว่า <laughs> ตั้งให้เขาไปมั่ว เลย โอ้ มันจริงๆโอ้โห อันนี้วัยรุ่นหมู่8เปล่าเนี่ย เฮ้ย จะออกก็ออก ไม้ตีเลย ว่าขยะร่วงเปล่าเนี่ย โคตรเหม็นเลย นี่แน่จริงนี่ว่าฝน อยากเปียกอะอยากเปียกอะ สารคามดีเซล นี่น่าจะเป็นวัยรุ่นหมู่เก้า <laughs> เลี้ยวแล้วพี่ อ๋อเขาจะเลี้ยว อ๋อไม่ใช่นี่หว่า เราก็จะถึงเป้าหมายที่เราจะไป รับจ้างหยอดหญ้าแล้วนะ ตลาดวรกิจ ผมต้องไปงานเครือแน่ๆเลยครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายครับ สหกรุ๊ปแฟร์รวบรวมสินค้า ของถูก จากโรงงาน แต่เป็นของถูกสำหรับคนรวยนะ <laughs> ลดแล้วนะขนาดลดแล้วยังแพงอ่ะ รถติดอย่างนี้นี่ ถ้าเป็น ถ้ายิ่งเป็นในเครือนี่ แงก โอ้เราไปเดินตอนนี้นะอย่างร้อนเลย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชอบก็ กดติดตามกด Subscribe ไว้เดี๋ยวมีแจกแน่นอนครบพันเมื่อไหร่ รอเลยรอชมเลย ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไป รับจ้างหยอดหญ้าก่อน สัก10 นาที เดี๋ยวค่อยมาแว้นต่อแล้วเปลี่ยนแบต GoPro หน่อยน่าจะหมดเราเปิดไว้ตั้งนานแล้ว ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ